สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1006 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอังคารที่ 18 มีนาคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูไว้ชอบดูไว้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 พี่ๆลองดูครับพี่ครับลองดูเบอร์นี้ใกล้ๆนะพี่เนาะ 0962594093 เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆครับทั้งโทรทั้ง add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ๆครับหรือถ้าพี่อยาก add ไลน์ง่ายๆพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเปิดไลน์ขึ้นมาเลยพี่ๆสแกน QR code นี้เพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะพี่เนาะง่ายๆมากๆครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้เลยพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆครับ <coughs> เน้นย้ำอีกหนึ่งทีครับพี่ๆครับไม่ต้องเกรงใจน้องชายคนนี้ครับพี่ๆครับอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้เลยพี่ๆน้องยินดีที่จะให้บริการนะครับพี่ๆครับแล้วก็ อย่าลืมนะพี่น้องก่อนเริ่มต้นรับชมคลิปนี้ครับพี่ๆครับรบกวนจริงๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยครับพี่ๆครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเฮงดีพระบ้านจะขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับพี่ๆครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะพี่น้องฝากไว้ด้วยจริงๆครับพี่ๆครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันครับพี่ๆครับหรือถ้าพี่ๆกดติดตามไม่ได้กดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรนะพี่เนาะน้องลงคลิปทุกๆวันพี่ๆตี 5และ4 โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านครับพี่ๆครับพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนมีเท่านั้นเองครับพี่ๆครับกติกาของเราง่ายๆประมาณนี้นะพี่เนาะแล้ววันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่ๆเย็นๆแบบนี้น้องไปไวนิดนึงถ้าไปไวเกินไปขออภัยด้วยนะพี่เนาะขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยพี่ๆครับวันนี้ประมาณนี้ครับพี่ๆครับ39รายการพี่ๆราคาเบาๆพี่ๆครับ300 400เท่านั้นพี่ๆฟังไม่ผิดครับพี่ๆครับราคามีแค่2ช่วงราคาครับพี่ๆครับมี300กับ400พี่ๆชอบรายการไหนจัดไปเลยครับพี่ๆครับเนาะพี่เนาะลองดูพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆครับเย็นๆแบบนี้น้องไปไวนิดนึงนะพี่นะขออภัยด้วยพี่ๆ เข้าใจว่าพี่ๆเนี่ยคงแบบต้องใช้เวลาแบบไปทานข้าวไปซื้อกับข้าวนะพี่น้องก็เลยไม่อยากรบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปครับพี่ๆครับเริ่มต้นรายการแรกครับพี่ๆพระกำแพงซุ้มกอองค์นี้ครับพี่ๆครับเขาเรียกว่าพิมพ์เทพนมนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูพระเนื้อดินพระกรุเก่าๆแบบนี้พี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่นะพี่นะแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่2พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เนาะพี่เนาะรายการที่2พี่ๆครับนี่นะพี่นะหลวงพ่อปานครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆขี่หนุมานเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีมีความสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆมีความสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยอุดผงเต็มๆพี่ๆครับอุดผงเต็มๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆขี่หนุมานแบบนี้ผงเต็มๆนะพี่นะเก่าดีครับพี่ๆครับพระบ้านๆได้มาแบบนี้เอา300 บาท ผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับผ่านการใช้งานมาแต่ดูแล้วรวมๆดูน่ารักดีครับพี่ๆเอา300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่3ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่เนาะพิมพ์พระรอดองค์นี้สวยครับพี่ๆครับดูพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีพี่ๆดูเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้โอ้โหดูเก่าๆและมีความสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้ พิมพ์พระรอดครับพี่ๆครับพิมพ์พระรอดเล็กๆแต่มีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับองค์นี้ต้องบอกก่อนนะพี่ๆเนาะมีรอยกระเทาะครับพี่ครับมีรอยกระเทาะตรงนี้หน่อยหนึ่งครับพี่ๆครับเนี่ยเขารอยกระเทาะในเลี่ยมเลยครับพี่ๆรอยกระเทาะในเลี่ยมแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท รอยกระเทาะในเลี่ยมนะพี่ๆนะต้องบอกก่อนว่ารอยกระเทาะในเลี่ยมเพราะว่าเนี่ยพี่ๆเศษเขายังอยู่เลยครับพี่ๆครับเนี่ยดูนะพี่นะเนี่ยดูเนี่ยเศษยังอยู่เลยพี่ๆเนี่ยดูเศษเดิมๆยังเกาะติดอยู่ครับพี่ครับแบบเนี้ยยังอยู่ให้เห็นครับพี่ๆครับแบบเนี้ยน่าจะเกิดจากแรงกระแทกหรืออะไรกดมาไม่ทราบนะพี่น้องแบบเนี้ยพี่ๆแต่พลาสติกเขาไม่ได้แตกนะพี่นะแบบเนี้ยลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับหลวงปู่ พระขุนแผนเคลือบครับพี่ครับพระขุนแผนเคลือบและองค์นี้พี่ๆเคลือบอย่างเดียวไม่พอใจครับพี่ๆครับเหมือนจะเป็นการลงรักแล้วก็ปิดทองด้วยครับพี่ๆครับนี่เนาะพี่เนาะมีคราบรักแล้วก็มีเศษทองให้เราได้เห็นอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับพระขุนแผนเคลือบพี่ๆแบบนี้สวยงามดีเท่าที่น้องดูก็น่าจะเป็นกรุวัดใหญ่ชัยมงคลครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วมีการลงรักปิดทองครับพี่ๆเพิ่มความสวยงามเพิ่มความเข้มขลังครับอีกครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีน่าใช้มากๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีแบบนี้เอา300 บาท ราคาแบบนี้ผมบอกเลยครับพี่ๆเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆอย่าได้พลาดนะพี่น้องไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่5องค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆพี่ๆครับสวยจริงมาพร้อมตลับ1ใบนะครับพี่ๆครับมาพร้อมตลับ1ใบแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยเกรดใช้ บางขุนพรหมเนาะพี่ๆเนาะบางขุนพรหมแบบเนี้ยพี่ๆลองเท่าที่ผมดูในเบื้องต้นนะพี่น้องอันนี้ ต้องบอกว่าคราบกรุเขาค่อนข้างเยอะครับพี่ๆครับคราบกรุค่อนข้างเยอะแบบนี้ผมดูว่าน่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์หรือเปล่าพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆสวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับเท่าที่ดูโดยเบื้องต้นนะพี่น้องไม่รู้เลยครับพี่ๆเหมือนคราบกรุเขาจะเกาะเยอะนิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้แต่เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นประมาณพิมพ์เจดีย์หรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยนะพี่นะน้องก็ไม่ได้เก่งในการจำแนกพิมพ์ขนาดนั้นครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้น่าใช้ดีตลับ1ใบพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าตลับ1ใบพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับพระสมเด็จองค์นี้สวยงามมากๆเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระกรุเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นะพี่น้องน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแร่ลอยๆแบบนี้ครับพี่ครับเม็ดแร่ลอยๆแบบนี้สวยงามครับพี่ๆสวยงามดีเลยทีเดียวพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีเลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับอย่างนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่บ้านคุณผมอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์จันลอยพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีมีการลงรักปิดทองครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์จันลอยสวยงามดีครับพี่ๆครับพิมพ์จันลอยสวยงามดีบางขุนพรหมครับพี่ๆครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์จันลอยแบบนี้สวยงามครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยงามดีครับพี่ๆเล็กๆน่ารักน่าใช้เอาไปให้เด็กๆน้องพี่น้องเอาไปให้เด็กๆของใช้ได้ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเผื่อถ้าพี่ๆท่านไหนชอบเอาไป300 บาท ดูพี่ๆราคาแบ่งปันเบาๆแล้วพี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆครับมีความน่าใช้ดีเอา300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่8ครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อคูณปริสุทโธพี่ๆเจริญพรล่างมีตลับให้1ใบครับพี่ๆครับเลี่ยมกันน้ำใส่ตลับให้1ใบแบบนี้ที่ระลึกฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกอำเภอในเมืองจังหวัดนครราชสีมาแบบนี้ครับพี่ๆครับปี2536ครับพี่ๆแบบนี้เลยพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคูณ เจริญพรล่างครับพี่ๆครับ สวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ตัวหนังสือตัวอักขระยันคมชัดดีครับพี่ๆครับต่อโค้ดเนาะพี่น้องต่อโค้ดกลับแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆหลวงพ่อคูณปริสุทโธแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีเนื้อทองแดงแบบนี้ตลับ1ใบเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่นะพี่นะสวยงามครับพี่ๆครับหลวงพ่อเกษมเขมโกพี่ๆครับแบบนี้นี่มทบ7เนาะพี่ๆเนาะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมเอ่ยใช่พี่ๆครับมทบ7ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างแบบนี้ครับพี่ๆครับกองพันลำปางนะพี่น้องมทบ7กองพันลำปางครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆค่ายสุรศักดิ์มนตรีแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ครับเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆบ้านๆแต่ต้องบอกว่า เหรียญนี้เขาผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเหรียญนี้เขาผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะผิวพรรณเนี่ยอาจจะแบบเปิดๆสึกๆไปบ้างครับพี่ๆครับแบบนี้แต่โดยรวมยังดูน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่10พี่ๆลองดูแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในเกณฑ์300กับ400ครับพี่ๆครับสวยจริงๆพี่ๆเหรียญนี้สวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้โอ้โหดูพี่ๆ กระไหลทองเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพรหมปัญโยหรือว่าหลวงปู่ดู่วัดสแกแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญหลังยันดวงพี่ๆแบบนี้สวยงามและคมชัดดีวัดสแกแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าดีและสวยงามดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่กระไหลทองเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่ 11 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่อนุสรณ์สร้างอุโบสถวัดพระพรานนทบุรีแบบนี้ครับพี่ๆครับเปียกทองกรรมการสวยงามครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเปียกทองกรรมการสวยงามแล้วพี่ลองดูตัวอักขระตัวยันเนาะพี่เนาะสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับนี่ดูพี่ๆตัวยันคมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่มีเส้นแตกๆที่ปลายหางแบบนี้ด้วยน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆลองดูได้เลยสวยงามครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าสวยงามดีเลยทีเดียวครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกต่อโค้ดคมๆแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับ นี่แหละครับพี่ๆรุ่นสร้างอุโบสถวัดพระพรานนทบุรีแบบนี้สวยดีเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่ 12 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อบุญมีนะพี่น้องหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมครสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับทองแดงกระไหลทองน่ารักดีครับพี่ๆพระบ้านๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้วัดเขาสมครจังหวัดลพบุรีแบบนี้พี่ๆลพบุรีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับทองแดงกระไหลทองแห้งๆเลยพี่ๆลองดูดิกระไหลทองแห้งๆจริงๆครับพี่ๆครับเปิดไปบ้างครับพี่ครับมีร่องรอยการเปิดของผิวพรรณไปบ้างครับพี่ๆครับแบบนี้แต่โดยรวมน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับโดยรวมน่ารักและน่าใช้ดีแบบนี้หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมครแบบนี้ทองแดงกระไหลทองสวยดีเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่ 13 ครับพี่ๆครับรายการที่ 13 พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อพานด้วยครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อพานน้องพี่น้องแบบนี้สวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อพานแบบนี้พี่ๆครับทองแดงรมดำพี่ๆทองแดงรมดำเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับดูพี่ๆโอ้โหดูลุ้งคามขึ้นแบบนี้เลยครับพี่ๆครับผิวพรรณบ้านๆเดิมๆครับพี่ๆแบบนี้เลย2538แบบนี้ครับพี่ๆครับตะกรุดคู่มหาอำนาจแบบนี้ตะกรุดคู่ตะกรุดไขว้น้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดโป่งกระสังหรือว่าวัดเฉลิมราชแบบนี้ครับพี่ๆอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพี่ลองดูผิวพรรณองค์นี้เป็นไงพี่ๆผิวพรรณเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับขึ้นลุ้งเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่14พี่ๆลองดูนี้พี่ๆครับเหนือดวงพี่ๆครับเหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะพี่น้องก็น่าจะเป็นทองแดงรมดำนี่แหละครับพี่ๆครับแบบเนี้ยแต่สมัยนี้พี่ๆครับเขาจำแนกผิวพระยังไงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชัวร์เนาะพี่เนาะไม่รู้แล้วครับพี่ๆครับผมดูน่าจะเป็นทองแดงรมดำหรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยสวยๆน่าใช้ดีครับพี่ๆแบบนี้เลยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทระบุไว้อย่างชัดเจนแบบนี้ปี2562ครับพี่ๆครับ สวยงามดีเหรียญเหนือดวงแบบนี้พี่ๆลองดูผิวพรรณก็สวยนะพี่นะองค์นี้ผิวพรรณก็สวยพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกว่าผิวน้ำมันก๊าซครับพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะเขาเรียกว่าผิวน้ำมันก๊าซแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเอา300 บาท <coughs> รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่15พี่ๆลองดูนี่พระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีแล้วพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหองค์นี้ชอบมากๆเลยครับพี่ๆเห็นครั้งแรกก็โดนใจจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องเป็นเนื้อตะกั่วแล้วก็เป็นการเหมือนเป็นการชุบทองพี่ๆครับแล้วก็บรรจุกรุครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆสวยงามดีคาบดินคาบกรุเนี่ยพี่ๆครับเกาะติดอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆครับคลาสสิกดีแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระร่วงนั่งหูยานลพบุรีองค์นี้สวยมากๆพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่16พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆครับหล่อเตารีดหลวงปู่ทวดแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆสวยงามน่าใช้ดีแล้วพี่ลองดูนี่เก่าๆสวยงามขนาดนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเนาะพี่เนาะหล่อโบราณพิมพ์เตารีดหล่อโบราณแบบนี้สวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อโบราณพิมพ์เตารีดหลวงปู่ทวดแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่17พี่ๆลองดูนี่แบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีพระพุทธชินราชพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆหิ่งๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับได้มาแบบนี้พี่ๆลองดูนี่น้องพี่น้องไม่มีการต่อโค้ดครับพี่ๆครับไม่มีการต่อโค้ดลักษณะนะครับพี่ๆคล้ายพิมพ์เสาห้า คล้ายๆพิมพ์เสาห้าของอินโดจีนน้องพี่ๆน้องแบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นไหนนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่นะแบบนี้ไม่ต่อโค้ดครับพี่ครับไม่ต่อโค้ดก็ไม่รู้จะตียังไงแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าพิมพ์นะพี่ๆลักษณะพิมพ์นะพี่ๆครับคล้ายๆพิมพ์เสาห้าของพระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆพี่ลองดูแบบนี้คราบฝุ่นเกาะติดตามซอกขนาดนี้เลยครับพี่ๆครับหิ้งจัดๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีที่สำคัญครับพี่ๆครับไม่แพงด้วยแบบนี้เอาไป300 บาทลองดูน้องพี่เนาะอย่างนี้เอา300ครับพี่ๆครับ รายการต่อมาครับพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนแบบนี้ครับพี่ๆครับรูปหล่อละองค์หลวงพ่อจันทร์แบบนี้พี่ๆลองดูเก่าจัดๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าจัดๆแบบนี้บ้านๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยมากๆพี่ๆเนื้อโลหะแบบนี้เก่าดีครับพี่ๆครับเนื้อหาโลหะแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนแบบนี้ครับพี่ๆครับมีความสวยงามมีความน่าใช้ดีพี่ๆลองดูเก่าๆและสวยงามดีหล่อช่อแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่19พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับพระกริ่งครับพี่ๆครับพระกริ่งแบบนี้ผมดูน่าจะเป็นพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะพี่นะต่อโค้ดเป็นเนี่ยครับพี่ครับตัวนะอยู่ในข้างในเม็ดเหมือนเม็ดอะไรนะพี่นะเม็ดงานะพี่นะเม็ดงาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆแบบเนี้ยใช่ไหมพี่ๆแบบนี้นะพี่น้องต่อโค้ดแบบนี้ก็น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมแหละครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับตลับ1ใบกรอบค่อนข้างเก่านิดนึงนะพี่นะกรอบกันน้ำค่อนข้างเก่านิดนึงครับพี่ๆครับ บ้านๆกลิ่งดังดีครับพี่ๆครับบ้านๆกลิ่งดังดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ๆครับพระกริ่งครับพี่ๆพระกริ่งหลวงปู่ทิมแบบนี้สวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้แล้วที่สำคัญครับพี่ๆครับราคาไม่แพงพี่ๆตอนแรกเนี่ยครับพี่ๆครับผมตั้งใจจะตั้งราคาองค์นี้ไว้500พี่ๆแต่ว่าจะเหลือแค่รายการเดียวที่เป็น500นะพี่เนาะเกรงใจพี่ๆครับแบบนี้ง่ายๆดีเอา400 บาทนี่เป็นไงครับพี่ๆแบบนี้ดูเลยพี่ๆราคาแบบนี้พี่ๆครับจะบอกถึงจะถามถึงกำไรดีกว่าพี่ๆครับถามว่าขาดไปเท่าไหร่ดีกว่านะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่20พี่ๆเขาเป็นพิมพ์ทรงพระจิตรลดานะครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆเขาจะเป็นพิมพ์ทรงสมเด็จวัดจิตรลดานะสมเด็จจิตรลดาแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเป็นกระไหล่เงินนะพี่นะทองเหลืองกระไหล่เงินแบบนี้ครับพี่ๆครับทองเหลืองกระไหล่เงินแบบนี้ครับพี่ๆหลังคุดครับพี่ครับแบบนี้หลังตาคุดแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะพี่นะไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่ามีตลับให้เรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับมีตลับให้เรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้หนักตึงเลยนะพี่นะหนักมากๆพี่ๆครับมีน้ำหนักนะพี่นะหนักมากๆเลยพี่ๆแบบนี้ พิมพ์ทรงสมเด็จพระจิรดาสมเด็จจิรดาแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นทองเหลืองกระไหลเงินครับพี่ๆทองเหลืองกระไหลเงินแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆลองดูแบบนี้หลังตาคุดครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่21ครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเงินนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินองค์นี้จะดูผมดูเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าเก่าคลาสสิกดีพี่ๆเก่าเก่าคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยองค์เนี่ยพี่ๆครับผมดูว่าองค์เขาจะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะพี่นะ ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีพี่ๆลองดูโลหะแบบนี้พี่ๆเห็นแล้วแบบโดนใจจริงๆพี่ๆแล้วดูผิวพรรณแบบนี้นะพี่เนาะแบบผิวมะระแบบนี้ครับพี่ๆครับคลาสสิกดีพี่ๆผมบอกได้เลยว่าเห็นครั้งแรกแล้วโดนใจจริงๆครับพี่ๆครับเข้มขลังถึงใจแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ลองดูครับพี่ๆครับแต่ต้องบอกก่อนว่าผมดูว่าองค์นี้เขาจะดูเล็กๆลงมาหน่อยแต่พี่น้องไม่ค่อยสูงใหญ่ครับพี่ๆครับพิมพ์ขี้ตาผมว่าที่จริงน่าจะสูงประมาณนี้ครับพี่ครับเนี่ยอยู่บนเลี่ยมประมาณนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท ชอบความเก่าชอบความคลาสสิกแบบนี้พี่ๆผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดสุดๆจริงๆพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่22ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆพระพุทธชินราชใบเสมาแบบนี้ครับพี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วพี่ๆครับเนี่ยแล้วก็ เปียกทองนะพี่น้องตะกั่วเปียกทองแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่บรรจุกรุพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาบ้านเดียวกันเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ได้มาบ้านเดียวกันกับพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีอย่างนี้คลาสสิกมากๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามมีความคลาสสิกดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา300 บาท สวยนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ครับพระเนื้อชินนะพี่น้องพระเนื้อชินตะกั่วครับพี่ครับแบบนี้เปียกทองแล้วก็บรรจุกุครับพี่ครับแบบนี้สวยดีพี่ๆเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับราคาไม่แพงด้วยนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่23พี่ๆลองดูแบบนี้พระปิดตาเนื้อเมกะพัดครับพี่ๆครับพระปิดตาเนื้อเมกะพัดแบบนี้ไม่ทราบที่พี่ๆลองดูได้เลยสวยดีไม่ทราบที่แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีแต่ว่าเสียดายทีจริงๆครับพี่ๆครับที่น้องไม่ทราบที่แบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่24พี่ๆไม่รู้ผมพูดถึงราคา400ไปบ้างหรือยังพี่ๆครับอ๋อพอมีบ้างแล้วเนาะพี่เนาะนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ออกวัดห้วยเขนครับพี่ครับหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนแบบนี้ครับพี่ๆพิมพ์ A นะพี่น้องพิมพ์ A แบบนี้พี่ๆครับแต่เนื้อองค์นี้ครับพี่ๆครับต้องบอกก่อนว่าเนื้อองค์นี้พี่ๆครับค่อนข้างแก่อะไรสักอย่างนะครับพี่ๆครับแก่มวลสารอะไรสักอย่างครับพี่ๆครับแบบนี้ออกแบบเหลืองๆส้มๆเขียวๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูโอ้โหดูเนื้อเขาค่อนข้างแบบดูแบบจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าจัดจ้านเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่นะได้ความเก่าได้ความสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ออกวัดห้วยเขนแบบนี้ครับพี่ๆพิมพ์ใหญ่นะพี่นะแบบนี้สวยดีเอา300 บาท เนื้อค่อนข้างจัดจ้านดีครับพี่ๆครับเนื้อค่อนข้างจัดจ้านดีเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่น้องแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับรูปหล่อเล็ก ๆ แบบนี้ครับพี่ๆครับรูปหล่อเล็ก ๆ แบบนี้สวยนะพี่นะบ้านๆพี่ๆลองดูก่อนเลยพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับพระบ้านๆได้มาแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับน่าใช้ดีพี่ๆต้องบอกว่าน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยเลยพี่ๆอย่างนี้พูดได้เลยว่าสวยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับเล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีมีความสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆสวยๆครับพี่ครับพระชัยวัฒน์พี่ๆครับพระชัยวัฒน์แบบนี้นะพี่เนาะเล็กดีรถโตแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้พระชัยวัฒน์หลวงพ่อจงอย่างนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีไหมครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยนี่หลวงพ่อจงนะวัดหน้าต่างนอกพระนครศรีอยุธยานะพี่นะเล็กๆน่าใช้ดีแบบนี้แล้วพี่ลองดูเดโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามและโดนใจไหมครับพี่ๆสวยงามและโดนใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท พระชัยหลวงพ่อจงรายการที่ 25 ครับพี่ครับแบบนี้เอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 26 พี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ครึ่งซี่ครับพี่ๆครับอาจารย์แจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับผิวนะครับพี่ๆเขาแบบพายเงินเขาคลุมผิวต้องพี่ๆเนาะพายเงินเขาคลุมผิวครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีพิมพ์ครึ่งซี่อาจารย์แจ๊ะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับอาจารย์แจ๊ะแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ครึ่งซี่องค์นี้สวยมากๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าองค์นี้สวยมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาพี่ๆรายการที่ 27 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพิมพ์ชะรูดใหญ่แบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับหล่อโบราณเพียงแค่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่เกิน3รุ่นของหลวงพ่อพรหมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีพิมพ์ชะรูดใหญ่แบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ๆครับรูปเหมือนหล่อรูปเหมือนแบบนี้ครับพี่ครับพระหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้สวยงามดีพิมพ์ชะลูดแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยๆคลาสสิกดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่ 28 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเตารีดพิมพ์เล็กแบบนี้ครับพี่ๆครับเตารีดพิมพ์เล็กหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่ๆสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยนี่เก่าๆและสวยงามดีดูรายละเอียดครับพี่ๆครับติดงาติดสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆคมๆครับพี่ๆครับนี่น้องพี่น้องตัวหนังสือเป็นไงพี่ๆสวยงามและคมชัดจริงๆพี่ๆครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ดูตัวหนังสือครับพี่ๆเด้งขึ้นมาขนาดนี้เลยครับพี่ๆครับเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยพี่ๆสวยงามดีผิวพรรณเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับผิวพรรณเดิมๆแบบนี้สวยๆน่าใช้ดีครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยพี่ๆจมูกโด่งๆสวยงามดีพิมพ์เล็กแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่ 29 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่หลวงพ่อโสธรสวยดีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยปี 25เลยนะพี่นะ48ครับพี่ๆครับแบบเนี้ยไม่ทราบว่ารุ่นไหนโดยไม่ต้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นแบบพระกริ่งครับพี่ๆครับพระกริ่งพี่ๆ พระกิ่งหลวงพ่อโสธรสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ปี 2548 น่ารักดีครับพี่ๆครับได้มาเมื่อเช้านี่เลยครับพี่ๆเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี่ครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อโสธรสวยดีครับพี่ๆครับทองอร่ามตาดีจังเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่ใช่รุ่น 80 ปีนะพี่นะไม่ใช่รุ่น 80 ปีนะพี่ๆนะแบบนี้มีหมายเลขด้วยพี่ๆผมก็เพิ่งเห็นนะพี่ๆนะผมไม่ได้สังเกตเลยพี่ๆมีหมายเลข 44 ด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ผมเพิ่งเห็นผมก็แค่สังเกตว่าอุดกริ่งหรือเปล่าพี่ๆครับเพราะว่ากริ่งเขย่ากริ่งดังอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้ดูนะพี่น้องน่ารักดีพี่ๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่ๆกระไหลทองสวยดีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเนื้อชินตะกั่วแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีมีรอยจานนะครับพี่ๆครับมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆประพามณฑล แบบนี้สวยดีครับพี่ครับเนื้อชินตะกั่วเก่าๆสวยดีเลี่ยมจับขอบทองแดงเดิมๆแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระปิดตาสายสำนักเขาอ้อแบบนี้ครับพี่ๆสำนักเขาอ้อแบบนี้ครับพี่ครับทองแดงเถื่อนพี่ๆทองแดงเถื่อนแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาวัดเขาอ้อแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีหลังนี่แบบผมดูว่าเขาจะเป็นแบบบล็อกหน้าอย่างเดียวนะพี่น้องบล็อกหน้าอย่างเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วก็เทหยอดลงไปครับพี่ครับเทหยอดทองแดงลงไปครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับนี่แล้วก็ปล่อยให้เซ็ตตัวแบบนี้ด้วยพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับพระปิดตาเนื้อทองแดงเถื่อนวัดสำนักวัดเขาอ้อแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่32พี่ๆลองดูนี่พระเนื้อพระกรุเก่าๆอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆนี่เลยโดยพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูนี่กรุเก่าๆองค์เล็กๆนะพี่นะองค์นี้เล็กดีครับพี่ครับองค์นี้เล็กดีครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆนารายณ์ทรงปืนแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เล็กๆดีพี่ๆกำลังพอดีพอดีครับพี่ๆครับเขามีหลายพิมพ์นะพี่ๆเนาะพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่เยอะเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีแล้วพี่ลองดูความเก่าแบบนี้ครับพี่ๆครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับพี่ครับไม่ควรพลาดพี่ๆครับนารายณ์ทรงปืนองค์นี้สวยงามดีเก่าถึงใจจริงๆครับพี่ๆครับส่องครั้งแรกแล้วผมบอกได้เลยว่าโดนอกโดนใจจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีนารายณ์ทรงปืนแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีเอา300 บาทแล้วดูราคาครับพี่ๆครับพระว่าสวยแล้วราคาน่ารักกว่าครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะไม่แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่32ไอ้33ครับพี่ๆครับรายการที่33รูปถ่ายหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมแบบนี้หลังก็จะเป็นตะกรุด5ดอกแล้วก็มีจีวรแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยมากๆครับพี่ๆต้องบอกว่าสวยมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้รูปถ่ายเก่าๆครับพี่ครับรูปถ่ายกระดาษหนังไก่หลวงปู่ทิมนั่งสมาธิแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะด้านหลังมีจีวรแล้วก็ตะกรุด5ดอกแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่34พี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามและโดนใจไหมครับพี่ๆครับสวยงามและโดนใจไหมครับพี่ๆแบบนี้เลยเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลังแบบนะพี่นะหลังแบบแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆนี่ลงรักนะพี่ต้องเป็นการลงรักแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยพี่ๆลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยใส่กรอบให้อย่างสวยพี่ๆแบบนี้เอาไปขึ้นคอได้เลยเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่35ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้พี่ๆลองดูเลยกล่องหนึ่งมี3องค์เนาะพี่เนาะน้องให้ไปเลยครับพี่ๆครับน้องให้ไปเลย3องค์แบบนี้ ยิ่งตอนนี้ครับพี่ๆครับใกล้วันสงกรานต์แล้วครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวญาติมารวมตัวกันด้วยเนาะไม่มีอะไรจะมอบให้นี่เลยครับพี่ๆครับเอาไปมอบให้กันได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยเผื่อใครมาแวะมาหามาเยี่ยมมาเยียนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไว้เป็นของขวัญได้พี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพับพิจิตรเม็ดข้าวเม่าแบบนี้พี่ๆเกรดโคตรสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเล็กๆนะพี่นะต้องบอกว่าเล็กนิดเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวน้องให้ดูพี่ๆเอาเดี๋ยวนะพี่นะเหรียญ1 บาทน้องหายไปไหนละ นี่ ได้แล้วครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่นะเดี๋ยวน้องขออนุญาตครับพี่ๆครับเนี่ยดูพี่ๆองค์เนี้ย1องค์นะพี่เล็กแค่นี้เองครับพี่ครับเนี่ยเทียบกับเหรียญ1 บาทนะพี่นะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเล็กๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ขออนุญาตโชว์เป็นตัวอย่างครับพี่ๆครับโชว์เป็นตัวอย่าง1องค์นะพี่น้องแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับหน้าหลังสวยงามมากๆพี่ๆลองดูได้เลยอย่างนี้ครับพี่ๆครับหน้าหลังสวยงามมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆสวยงามน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป300 บาท ดูราคาเบาหวิวขนาดนี้ครับพี่ๆครับเบากว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับพี่ๆครับเบากว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า3องค์เอาไป300พี่ๆตกองค์ละ100แบบนี้โอ้โหเบากว่านี้ไม่มีแล้วจ้าพี่ๆรายการต่อมารายการที่36ครับพี่ๆครับ ดอกพิกุลเนาะพี่เนาะดอกพิกุลหลวง คุณแม่บุญเรือนครับพี่ครับคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้ครับพี่ๆครับมีรอยจานด้านในแบบนี้ครับพี่ๆมีรอยจานด้านในแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆครับจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นกระไหล่เงินกระไหล่ทองนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับนี่แผ่นกระไหล่แผ่นกระไหล่เงินแผ่นทองแล้วก็เป็นทองแดงแบบนี้หรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันนะพี่นะสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เอา400 บาท <coughs> แบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆลองดูแบบนี้ไม่แพงนะพี่นะแบบนี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เอา400 บาทครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่37พี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีไหมครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวสวยดีครับพี่ๆครับพระปิดตาเนื้อผงอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้พี่ๆครับแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆสวยงามจริงๆครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆนี่เลยพี่ครับนี่ ครูเท่ายิ้มวัดหนองบัวแบบนี้ครับพี่ครับครูเท่ายิ้มวัดหนองบัวเก่าๆและสวยงามดีพิมพ์พุงป่องหรือพิมพ์พระสังกระจายแบบนี้สวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับลงรักด้วยพี่ๆแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่38รายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเป็นพระเนื้อผงเนาะพี่ๆเนาะพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้ครับพี่ครับแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีเป็นพระผงรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามเก่าๆสวยดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเลี่ยมกันน้ำใส่กรอบให้อย่างเรียบร้อยเอา300 บาท ราคาก็ซีซาร์ครับพี่ครับแบบนี้ราคาที่แบ่งปันเบาๆจริงๆครับพี่ๆครับและมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหมันจัดๆเลยพี่ๆต้องบอกว่าประหลัดขิกตัวนี้มันจัดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องดูเนื้อสิครับพี่ครับนี่ดูนะพี่นะดูตาลายตาไม้แบบนี้ครับพี่ครับลองรอยตาไม้แบบนี้แล้วมีรอยลั่นๆแบบนี้ด้วยพี่น้องเก่าจัดๆมีถึงแบบลั่นขนาดนี้เลยครับพี่ครับเก่าจนลั่นขนาดนี้ครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆเก่าจัดๆแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับ แบบนี้สวยงามดีพี่ๆแต่ว่าน้องเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าน้องไม่ทราบที่แล้วน้องพี่เนาะไม่ทราบที่นะครับพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่ๆ3นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับขนาดความยาว3นิ้วแบบนี้เอาไป300บาทเนี่ยขนาดความยาว3นิ้วเอาไป300บาทพี่ๆครับมันจริงๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ โอ้โหดูพี่ๆสัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆครับคลิป EP 1006ครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่น้องชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะพี่นะพี่ๆชอบบอกว่าเกรงใจน้องกูแบบว่ากลัวทักทายมาแล้วก็แบบว่ายังไม่ถูกใจแล้วก็ยังกลัวปฏิเสธไปแล้วก็กลัวน้องจะโกรธพี่ๆครับพี่ๆน้องยินดีมากๆเลยครับพี่ๆครับทักมาเลยพี่ๆดีกว่าปล่อยให้น้องเหงานะพี่นะน้องไม่อยากเหงาพี่ๆครับชอบองค์ไหนพี่ๆทักทายมาเลยครับพี่ๆครับอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้เลยครับพี่ๆยินดีให้บริการอย่างมากเลยครับพี่ๆครับวันนี้จริงๆนะพี่น้องก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมนะครับพี่ๆครับแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามาอุดหนุนน้องนะพี่น้องแล้วก็ใช้บริการเสมอมาครับพี่ๆครับน้องชายคนนี้ยินดีที่ให้บริการพี่ๆมากๆเลยครับพี่ๆครับนี่ขอบพระคุณจริงๆครับพี่ๆครับวันนี้ครับพี่ครับครบถ้วนแล้วนะพี่น้องหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับก็ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนเนาะพี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับพี่ๆครับด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีจากน้องชายคนนี้เฮงดีพระบ้านนี่นั่นเองครับพี่ๆครับแล้วเรามาเจอกันนะพี่เนาะทุกๆวันพี่ๆครับตี 5และ4 โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ